สวัสดีค่ะปุ้มปุ้ยเภสัชอินดี้นะคะ มือนี้กับพาทุกคนนะคะ มาดูอินทผลัมที่ไร่ทิติยานะคะ ก็พอดีว่าวันนี้แวะมาสอนที่อบตท่าลี่นะคะ สอนขายของออนไลน์ค่ะ แล้วก็เลยเห็นทางระหว่างทางเขาบอกว่ามีทางไปดูไร่ไร่อินทผลัมนะคะ ซึ่งอินทผลัมเนี่ยเป็นผลไม้ที่เหมือนจะเพิ่งแบบ ได้ เหมือนจะได้ยินช่วงนี้แหละว่าเออแบบมันบูมหรือมันอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ก็ไม่เคยกินสักทีก็เลยกะว่าจะมาลองดูที่นี่นะคะว่า รสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็สวนลักษณะสวนนี้เป็นยังไง รู้สึกว่าตอนนี้มันเริ่มจะเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาดูบรรยากาศภายในสวนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นสวนนะคะ บรรยากาศสวนเนาะอินทผลัม ซึ่งมันก็ เยอะเหมือนกันนะสวนเขาก็เป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะบ้านสวนนะคะ ที่อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูข้างในนะคะว่าเขาเนี่ยกำลังจะ เก็บเกี่ยว อินทผลัมไปขายกันที่ไหนนะคะ ตลาดอยู่ตรงไหน แล้วก็ใช้เวลาปลูกที่นี่กี่ปีนะคะ อืม
กินกับน้ำพริกแกงแซ่บ
อ๋ออันอันนี้แพ็คขายอยู่ไสจ้ะนี่
ไม่จะเอาไปขายในอุดร
อ๋อ ขายในอุดรใช่ไหมคะ ปลูกปลูกจักปีคะสวนเนี่ย
อุดร อายุได้ปี
สามปีก็เก็บผลผลิตได้แล้วเนาะอืม ชื่อสวนทิติยานะคะ ตอนนี้ตกยูโรเท่าไหร่จ้ะ
สองร้อยห้าสิบค่ะหน้าสวน
สอง สองร้อยห้าสิบหน้าสวน แล้วถ้าเกิดว่า
มีขนส่งมีส่งข้างนอกก็สามร้อย
สามร้อยอืมอืม
ค่าขนส่งด้วย
อันนี้มีช่องทางการติดต่อที่ไหนบ้างคะ
เฟซบุ๊กค่ะ
Facebook สวนไร่ทิติยาเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็แล้วก็เพจสามเพจนะคะ
เพจไร่ทิติยาเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วก็โทมัสโทรมาสั่งที่นี่ได้นะคะ รสชาติของอินทผลัมที่นี่ก็จะหวานๆเนาะ
เอาเอาเปียกมันออกซะก่อน
คือว่าสมัยก่อนนี่ไม่ค่อยเห็นเนาะผลไม้ตัวนี้เนาะ
อันใดมันนั่น ผลไม้ต่างประเทศนะจ๊ะมันมันบ่ทันได้นำเข้าถึงนำเข้ากับบ่ประมาณสิบปีนี่ละมั้งคิดว่า
อ๋อ อืม คือได้เอามาปลูกค่ะแรกๆ เป็นยังไง
อยากเปลี่ยน
อยากอยากเปลี่ยนลองเบิง
ค่ะอยากเปลี่ยนลองเบิ่งว่าบ้านเราสิเฮ็ดได้บ่
อ๋อ ปรากฏก็ว่า
เราก็มาศึกษาว่า เอ่อภูมิอากาศบ้านเรามันคล้ายๆกับตะวันออกกลางเนาะมันร้อนร้อนแดดร้อน
อืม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 
ออกแล้งๆยามน่ะค่ะ
อืม
มันก็เลยลองเอามาเปลี่ยน พอดีมันก็ได้ผล
ได้ผลเลยเนาะ
ค่ะค่ะ ได้ผลเลย
จักไร่คะนี่
แปดไร่จ้ะ
แปดไร่เนาะค่ะ ปลูกสามปีเองได้ผลผลิตละค่ะ โอ้โห แล้วนอกจากบ้านเราแล้วมีตรงไหนปลูกอีกไหมคะ ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือพอจะทราบไหมคะ
ก็มีสวน เอ่อ ไหนคะ สวนตาลคู่
ก้าง
แล้วก็สวนแถวไอ้กาฬสินธุ์บ่ค่ะ
อ๋อนี่กาฬสินธุ์
อยู่กาฬสินธุ์ น้ำพอง
อืม
ขอนแก่น
อืม
เมืองเลย
อืม
ชัยภูมิเนาะ
อืม
หนองบัวลำภู
พูดถึงสมัยก่อนนี่ ผลไม้ต่างถิ่นนี่หลายเนาะบ้านเฮานี่บ่ค่อยมีผลไม้เด้เนาะเดี๋ยวนี้บ้านเฮานี่เอามาหมดเลยทุเรียนก็ได้ปลูกเนาะ
ค่ะ ค่ะ อิหยังลงดินได้กินเบิด
ทุเรียนก็ปลูกเออแม่นก็เลย
เนาะ
นี่ก็ได้ขายดีเลยนะคะ
ค่ะ
ยิ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมีที่ไหนมีก็ยิ่ง
เผลอๆรสชาติเราดีกว่า กว่าของเพิ่นอีก
แม่นบ่ค่ะอืม
ค่ะ พื้นฐานเพิ่นอาจสิบ่หวานปานนี้
อืม
มาพ้อดินบ้านเราโอ๊ยได้เปรียบเพิ่น
แม่นบ่ค่ะอืมอืมๆๆ
ความหวานค่ะความหวานความกรอบ
อืม
มาเบิดทุกอย่าง
นอกจากกินสดๆแล้วกินแบบใดได้อีกบ่จ้ะเขาไปเฮ็ดแปรรูปอิหยังบ่
ก็ ก็เฮ็ดน้ำค่ะเฮ็ดน้ำเฮ็ดเป็นไซรัป
อืม อืม ดีจังเลยเนาะ
ก็ไปอบแห้งได้ด้วย
อบแห้ง
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเป็นลูกที่มันร่วงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลูกที่มันร่วงก็จะขายอีกราคาหนึ่งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ราคาหนึ่ง
อืม
ลูกร่วงก็ขายโลละร้อย
พวงสดๆพวง
ลูกคัดออกค่ะลูกคัดที่มันไม่สวยไม่นี่เท่าไหร่
อืม อืม
บ่เต็มที่ค่ะจั่งซี้ลูกเขียวแหน่ลูกนี่แหน่เพิ่นก็เอาไปแปรรูปบางคนก็มาซื้อไปเฮ็ดน้ำ
อืม อ๋อ
เอาจิ้มเนี่ยลูกเอาเอา
แหมจ้ะ
จ้าแม่
จิ้มจิ้มเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แม่
แล้วไอ้ต้นเลยคะปลูกยังไงขายยังไงคะต้นมัน
ต้นพันธุ์มันสั่งนำเข้าค่ะต้นหนึ่งสี่พันบาท
สี่พันบาท
ค่ะ
โอ้
คุ้มคุ้ม
คุ้มเหรอคะ ใช่ไหมคะ
มันมันคุ้มเลยค่ะเพราะว่ามันลงดินได้เลยมันมีหลายขนาดค่ะนะ
อ่า อ่าอ่าอ่า
มีขนาดขนาดไอ้ขนาดต้นน้อยๆก็อีกราคาหนึ่ง
สั่งนำเข้าเลยเหรอคะเนี่ย
นำเข้าค่ะนำเข้า
โห
เพาะเมล็ดนี่บ่เฮ็ดเพราะว่ามันมันกลายพันธุ์เลยค่ะมันสิกลายพันธุ์เวลาปลูกแล้วมันสิแยกเพศบ่ได้พร้อมมันสิแยกเพศผู้เพศเมียบ่ได้พร้อม
อืมอืม อ๋อ อืมอืม
เพราะว่ามันมีสองเพศอันนี้ต้องมาผสมเกสรอีกเทื่อหนึ่งเวลามันให้ผลผลิตมา
อืม
อันนี้คือต้นสี่พันจ้ะ
ก็คือส่งยากแท้ล่ะคะที่นี่
อันนี้นี่สอง
คือส่งปลูกยากแท้ล่ะที่นี่
อันนี้สองพันห้า
อ
เอาออกืจากแคปซูลเพิ่งลงไปประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
ม อ๋อ
อันนั้นเนี่ยคือได้เก้าเดือนแล้วค่ะเก้าเดือนพร้อมที่สิลงดินได้เลย
อืม แคป
คือแตกขนนกแล้ว
แคปซูลนี่เขาเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อมาอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ออกจากแลบมา
อ๋อ
นำเข้ามานั่นค่ะแคปซูล
อืม
ก็เลยสิเฮ็ดบ้านก็ลองเพาะให้ไทบ้านเราว่าเออถ้าเพิ่นอยากปลูกเพาะเมล็ดก็สิให้เพิ่นอันนั้นไปแต่ความชัวร์ในการแยกเพศนี่สิบ่มีค่ะ
อืมอืม อืม
เขาให้เขาให้ตัวเมียตัวผู้
อืม
ตัวผู้นี่สิหลายกว่าตัวเมีย
จ้า
ค่ะ
อืม
ถ้าชัวร์ๆเราสิเอาแบบนี้ดีกว่าเอาเพาะเอ่อเอาเนื้อเยื่อไปดีกว่า
อืม อืม โอ้ คิดว่าประมาณจักปีคืนทุนคะนี่
ปีนี้เนี่ยประสบปัญหาหลายอย่างเนาะโควิดแหน่จ้ะโควิดมันราคามันก็ถูกลง
โควิดจ้า อืม
แล้วก็ไอ้ไอ้ไอ้อิหยังเกาะวัตถุดิบที่ใช้น่ะคือถุงมันน่ะป้องกันฝนบ่ได้
อืม อืม อืมอืมอืม
ก็เลยเกิดไอ้น้ำน้ำมันรั่วแหมค่ะน้ำมันลงใส่จั่นมันมันก็เฮ็ดให้ลูกมันเน่ามันเปื่อยใส่กันค่ะ
อืม จ้า อ๋ออืมอืม แต่ก็ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเนาะ
ค่ะ
พื้น พื้นดินบ้านเราก็คือปลูกได้
ค่ะ ประมาณหนึ่งค่ะ จ้ะ <chuckles>
อืม โอ้โฮ แต่ก็ต้องแบบสั่งมาจากต่างประเทศ
แม่นค่ะเอา สสั่งนำเข้า
อืม แต่ว่าเรายัง อั่น เรายังเพาะเองบ่ได้บ่จ๊ะ รึจั่งใด
เพาะเองได้ แต่ว่าเขาก็บ่นิยมน่ะค่ะ
อืม
มันอาจสิต้นทุนต่ำ แต่ให้ผลผลิตมันออกมานี่ บางต้นก็เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้หลายกว่าตัวเมีย
อืม
ปลูกอยู่ร้อยหนึ่งก็สิได้ต้นตัวเมียอยู่ประมาณต้นหนึ่ง
อืม
หรือสิบ่ได้เลยจั่งซี้
อืม อ้าว แล้วตัวผู้ตัวเมียมัน มันต่างกันตรงใดจ๊ะรสชาติบ่รึจั่งใด
ตัว ตัวผู้นี่ก็ให้เกสรค่ะ ตัวเมียก็ให้
อ๋อ
ให้ลูก
อ๋
แต่ว่ามันต้องมาผสมกันก่อนเดะ
อ อา ๆ
ค่ะ มันมาผสมกันก่อน เราต้องเอาเกสรตัวผู้มาพ่นใส่ตัวเมียก่อน
อ๋อ
ถ้าเราบ่ผสมเกสรมันก็สิบ่ติด มันก็สิดอกร่วงไปค่ะ ดอกของตัวเมียมันก็สิร่วงไป
อืมๆ อื
ค่ะ
อ ๆ ๆ อืม ๆ ๆ โอ้ แต่ว่าดกเนาะ เห็นจั่งซั้นดกหลาย
ดกค่ะดกคัก
ดกมากเลย
ดก เอ่อ แรกแรกเนี่ยที่ผลผลิตออกมาใหม่ใหม่น่ะ
อืม
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบจัน
อืม
พี่ปลูกอยู่ร้อยห้าสิบหกต้น
อืม
ที่ เอ่อ ที่มันยังน่ะค่ะ แต่ว่าไอ้รากเน่าโคนเน่าไปยี่สิบห้าต้น
จ้ะ อืม
มันนั่น พี่ก็ขุดถิ้ม
อืม
บัดนี้ที่มันเหลือ ที่เหลือได้ผลผลิตก็คือ ต้นหนึ่งสิได้อยู่ประมาณเก้าจั่น
อืม
เก้าจั่นขึ้นไปถึงสิบสองจั่นแต่พี่ก็ว่ามันหลายอยู่
อืม อืม ๆ
มันหลาย เพราะว่าต้นมันยังน้อยอยู่แหมค่ะ
อืม ๆ
สามปี
จ้ะ
ก็เลยลองเบิ่ง
ปะ
ลองว่าเราจ่งไว้หลายหลายนี่มันสิเป็นจั่งใด แต่มันก็เลี้ยงได้อยู่
อืม อืม
แต่ว่าคุณภาพของลูกมันอาจสิน้อย
น้อยลงอืม
ค่ะ มันอาจสิน้อยลง เพราะว่าก็เลี้ยงหลายเนาะ
ปกติต้นนี่มัน มันมีอายุมันบ่จ้ะ
ก็ว่าแบบเจ็ดสิบแปดสิบปีค่ะชั่วลูกชั่วหลาน
ป๊าด ชั่วลูกชั่วหลานเลยค่ะทุกคน
ค่ะ
แสดงว่าซื้อแบบแบบเพาะเนื้อเยื่อนี่คุ้ม
ฮะ
บอกเลยว่าคุ้ม
ค่ะ
อืม
คุ้ม คุ้มทั้งรสชาติ
จ้ะ
ค่ะ
รสชาติมันก็บ่เปลี่ยนเนาะ
รสชาติแล้วคุ้มแม่นค่ะ
ลองชิมดูแล้วมันก็อืม
เรามาซื้อเพาะเมล็ดก็สิไปลุ้นว่ามันสิออกหมากออกผลบ่
อืม อืม
พอออกหมากมาแล้วสิลุ้นรสชาติอีก
อืม
ก็เพิ่นว่ากายดี แม่ก็ไปชิมอยู่
อืม
มันก็ มันก็ยังฝาดอยู่ ก็บ่ถือว่ากายดี
อืม อืม
แต่มันก็สู้เนื้อเยื่อบ่ได้คือเก่าค่ะ
อืม ๆ
เนื้อเยื่อบ่ได้คือเก่า
แสดงว่า อันนำเข้าจากประเทศหยังเกาะจ้ะนี่
ไอ้ ไอ้ดูไบจ้ะ
ดูไบ
จ้ะ
อินทผลัมดูไบเลยนะคะเนี่ย
ค่ะ ของดูไบ
อันแสดงอันที่เขาไอ้อะไรนะ อินทผลัมอบเชื่อมเชื่อมนี่ก็ใช่อันนี้ใช่ไหมคะ จาก
บ่ค่ะ
คนละพันธุ์ใช่ไหมคะ
มันเป็นพันธุ์เม็ดจูนเดะค่ะ มันเป็น
อืม
มันเป็นพันธุ์กินแห้ง
อืม อืม
ซึ่งบางเที่ยบ้านเราเข้าใจว่าเขาเชื่อมมา มันบ่แม่น มันเป็นผลกินแห้งแหมค่ะ
อ้าวเหรอคะ รสชาติมันหวานมากเลยนะคะ
ค่ะ มันหวาน มันหวาน
หวานยังกะเชื่อมเลยอะค่ะอืม
ค่ะ มัน มันคือเชื่อม แต่รสของมันเป็นแบบนั้น รสชาติมันเป็นแบบนั้น
อืม อืม คันผู้ใดสนใจเนาะค่ะ สามารถท่องเที่ยวได้นะคะ ตรงนี้ที่อำเภอท่าลี่ เอ๊ยไม่ใช่
อำเภอกุมภวาปี
อำเภอกุมภวาปี อบต.
ค่ะตำบลท่าลี่ค่ะ
ท่าลี่ รู้สึกจะเป็นแห่ง แห่ง แห่งเดียวไหมของ
ค่ะแม่นค่ะแม่นค่ะ
ของที่นี่ แล้วก็เป็นที่เดียวของอุดรไหมคะ?
ไม่ ๆ แม่น สอง ที่ มี
อืม
มีสวนผู้ว่าอำนาจผการัตน์น่ะค่ะ
อืม ค่ะ
สวนแรก
อืม
แล้วก็มีสวน เอ่อ อะไรนะ ธัญพร อยู่กุดจับ
กุดจับอืม
ค่ะ แล้วก็มีสวนพี่นี่แหละ
สวนทิติยานะคะ
แล้วก็มีหนองบัวลำภู
หนองบัวลำภู
ค่ะ หนองบัวลำภู
แสดงว่าเป็นเครือข่ายกันไหมคะ หรือว่า
ไม่ค่ะ
หรือว่า
ต่างคนก็ต่างทำใช่ค่ะ
ต่างคนก็ต่างทำ
ต่างคนก็ต่างทดลองเบิ่ง
อ๋อ ทดลองเนาะ
ค่ะ ทดลองเอามาใส่พื้นที่
อืม
ซึ่งพื้นที่ตรงนี้น่ะเพิ่นสิปลูกอ้อยปลูกมันเป็นส่วนหลาย
อา ๆ
แล้วก็มีบ่กี่ปีมานี้ก็ประมาณสี่ห้าปีมานี้เอ้อ
อืม
สิบปีได้ เพราะว่าพี่ก็ปลูกยาง
อืม อืม
ประมาณสิบปีอะก็สิมียางเข้ามา
อืม
เพิ่นก็ลองปลูกยางเบิ่ง ยางก็คือได้ผล
อืม
แต่กี้เพิ่นว่าทางใต้ปลูกยางได้ผลเนาะ
ค่ะ
บัดนี้บ้านพี่ก็เลยลองมาเปลี่ยนว่าปลูกยาง หลังจากที่ปลูกอ้อยหลายหลายแล้วน่ะ
อืม
มันก็ราคาตกเนาะ เวลามันมีหยังหลายหลายราคามันสิตก
ใช่ใช่ค่ะอืม
ก็เลยมาเปลี่ยนเป็นปลูกยาง พี่ก็มาปลูกยางคือกัน
อืม อืม
ปลูกยางอยู่ประมาณสิบปีนี่ล่ะมากรีด
อืม อืม
ราคาอยู่ตอนนั้นน่ะโลละสิบกว่าบาท
อืม
บ่ได้
อืม
พี่ว่าบ่ทัน บ่ทันใช้ <chuckles> บ่ทันใช้ค่ะ
บ่ทันใช้ <chuckles> ค่ะ
ลูกก็เรียน
อา
เราก็มีค่าใช้จ่ายต่างต่างเนาะค่ะ
จ้ะ
บ่ บ่ทันใช้ พี่ก็เลย เออ ลอง ลองหันมาศึกษาพืชอย่างอื่นเบิ่ง
อืม
พี่ก็เลยว่า เออ ไปเบิ่งงานอยู่สวนธัญพรเบิ่งค่ะ
อืม
เพิ่นก็แนะนำให้ปลูกอยู่
อืม
ของเพิ่นเป็นเพาะเมล็ดทีแรกน่ะ พี่ก็ไปชิมอยู่
จ้ะ
บ้านเราบ่มี
อืม
เราบ่เคยกินเราก็สิว่ามันแซ่บ
จ้ะอืม
ค่ะมันแซ่บ เราบ่เคยกิน
อืม
มันใหม่เนาะ
จ้ะ
บัดนี้พี่ก็เลยลองมากินเนื้อเยื่อ เออ บ่ทันได้ตัดสินใจปลูกตอนนั้นก็คือศึกษาอยู่ว่ามันมีแบบใดแหน่
อืม อืม
ก็เลยไป ไปอบรมอยู่สวนอยู่โคราชแหมค่ะ
อืม
สวนเด็ดปาล์ม สวนของคุณประทิน
จ้ะ
ค่ะ ก็ไปฟังนำเพิ่น เพิ่นก็ให้ความรู้มา
อา
ก็เลยลอง เออ ลองตัดสินใจเอามา
อืม
เอาเนื้อเยื่อดีกว่า ราคามันอาจสิสูง
อืม
แต่ แต่ความชัวร์ในการบ่กลายพันธุ์นี่มันสิร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
พี่ก็เลยตัดสินใจเอาเนื้อเยื่อมาปลูกเลย
อืม
ค่ะ สองปี สองปีสิให้ผลอยู่สามสิบต้น
อืม
พี่ก็เลยลอง เฮ้ย ต้นมันยังน้อยอยู่ ก็เลยตัดถิ้มไป
อืม
จั่นมันน่ะค่ะจั่น
อืม จ้ะ
ตัดจั่นถิ้ม เอาไว้สองต้น เอาไว้ชิมเบิ่งว่า เออรสชาติมันสิเป็นจั่งใด
อืม อืม
มันสิแซ่บบ่ พอดีเอาไว้สองต้น เอามาชิมเบิ่ง เออ รสชาติมันก็ดีค่ะ
อืม ๆ
พอปีนี้ก็เลยให้ ให้ผลผลิตเบิดทุกต้นเลย
อืม
ปีที่สาม
อืมโอ้โฮ
ค่ะ
ปีที่ สาม ก็ได้ผลผลิตทุกต้นเลย
ค่ะ ได้ผลผลิตเบิดทุกต้นเลย
อืม
ต้นหนึ่งสิบ
เนาะ
สิบจั่น เก้าจั่นถึงสิบสองจั่น
อืม
แล้วจั่นหนึ่งสิประมาณสิบโล แปดถึงสิบโล
อืม อื
ค่ะ
ม ๆ ๆอ๋อ
ดกคักค่ะ
เออ
คือบ่กล้า บ่กล้า บ่กล้าเด็ดทิ้ง ก็สิมันดกคักน่ะ
อืมๆ
บ่กล้าเด็ดทิ้งคือเสียดาย
อืม ๆ จ้ะ
คือว่าเสียดาย โอ๊ย มัน เผื่อมันร่วง เผื่อมันหล่นให้มันเหลือแหน่จั่งซี้นะค่ะ
อืม
แต่ว่าผลผลิตออกมาเนี่ย มันสิลูกน้อยค่ะ
อืม
เกรดมันสิต่ำ มันลูกน้อย
สุดท้ายก็ต้อง ต้องตัดใจตัดออกเนาะ <chuckles>
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ปีต่อไปก็คือสิรู้แล้วล่ะว่า
อือ อืม
เออ ต้องเฮ็ดแบบใด
อา
หนึ่งเรื่องถุง ถุงคือกัน เวลาเรามาใช้นี่ หาถุงที่มีคุณภาพ
อา
สิเชื่อถือได้ อันนี้เนี่ย
ค่ะ
ตอนแรกเขาว่านำเข้ามา พี่ก็เลยสั่งไป
อา อา
พอ พอโอนเงินไปแล้ว บอกว่าถุงนำเข้าไม่ได้ โควิด ว่าซั้นว่า
อา
จำเป็นก็ต้องใช้ถุงนำเข้า เพราะว่าเราเสียเงินไปแล้ว
จ้ะ
คือกัน กันฝนบ่ได้
อา
ค่ะ ฝนมาต้องสามสี่เทื่อนี่ล่ะ
อา
เปื่อยลงบาดนี้
อา
ขาดค่ะ ถุงขาด
อา
ก็เลยเสียหาย ผลผลิตเสียหายหลาย
เออ
จากเจ็ดแปดตันนี่สิเหลืออยู่ประมาณสองสามตัน
อืม
ค่ะ ร่วงแบบบางจั่นนี่สิบ่ได้เลย ร่วงลงดินเบิด
อืม ๆ
ร่วงถิ้มเบิดเลย
อื ม ๆ ๆ
เพราะว่ามันแตกเด้อค่ะ มัน มันแตก
อืม
มันเน่า มันถูกฝนแล้วมันสิแตกสิเน่า ลามไปหากัน
อืม
เพราะว่าลูกมันหนา
อืม อืม เนาะ มัน มันออกเป็นฤดูกาลเปล่าค่ะ?
ค่ะ สิออกปีหนึ่งสิออกเทื่อหนึ่ง เริ่มตั้งแต่มกรา มกราไปก็เริ่ม เริ่มแทงจั่นขึ้นมาให้เห็นแล้วค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าที่สิผสมได้ก็คือกุมภา
อืม
กุมภา แทงจั่นประมาณสิบห้าถึงยี่สิบมื้อ
อืม
ก็สิเริ่มผสมแล้วค่ะ จั่นก็สิแตกบัดนี้ แตก เราก็สิเริ่ม
อืม
เอ่อ หาตัวผู้มาผสมแล้ว
อืม
ค่ะ อีกผสมไปได้ประมาณสองเดือน เอ่อ ลูกเขาก็สิใหญ่ประมาณ เอ่อ เท่าเม็ดบักเขือพวง เอ่อ บักเขือพวงเราเนี่ย
อืม
ค่ะ เราก็ไปเด็ดออก แต่งออก อันนี้พี่บ่ค่อยได้แต่งปานใด
จ้ะ
เสียดายความว่าเสียดายน่ะ
อืม
โอ๊ย เสียดายแหน่จั่งซี้นะ
<laughs> เออ
มันก็เลยหนา หนาอยู่ค่ะหนา
อ๋อ
แต่เพิ่นก็ว่าลูกขนาดบ่แต่งยังลูกใหญ่ส่ำนี้ว่าซั้นค่ะ
อืม
อาจสิเป็นหนึ่งดิน ดินดี พันธุ์ดีค่ะน้ำ
อืม
น้ำก็บ่เคยขาด สามอย่างนี้ถ้าดีเนี่ย
อืม น้ำเราก็มีเป็นสระแม่นบ่คะ รึจั่งใด
ค่ะ เอาจากน้ำบาดาลขึ้นไป
อืม
ไปพักไว้
อ๋อ
เทิง อั่น สระแหมค่ะ ดูดจากสระมาจั่งมารด
อืม อืม
เอาน้ำไปพักไว้ซะก่อนค่ะ ตากแดดไว้ซะก่อน
อืม
ปก ปกติแล้วสิปล่อยเลย สิปล่อยใส่เลย
อืม
บัดนี้สังเกตเบิ่งมันสิงามช้า
อืมอืม
ต้นไม้มันสิบ่คือตอนเราพักน้ำไว้เดะ
อืม
ค่ะ เปิด เปิดใส่เลย
อ๋อ นี่แหละมันก็จะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะเนี่ยจริง
เอาโซลาร์เซลล์ขึ้นมาค่ะ
ๆ ต้องพักน้ำ
ค่ะ
เอาขึ้นมาเราก็ต้องพักน้ำ
มันต้องพักน้ำค่ะ
อ๋อ โอเคเลย มีคนมาดูถึงที่ไร่เนาะ
ฝากด้วยค่ะ คนไปได้
ได้ค่ะ เดี๋ยวจะให้ฝากเบอร์โทรด้วยนะคะ โอ้ นี่นะคะ อันนี้ใช่ไหมคะถุงที่บอกว่าต้องใช้อะค่ะ
นี่ค่ะ นี่นี่ถุงเนี่ยเดี๋ยวบอกมันสิขาดน้ำมันก็สิเข้าไปจ้ะ
อ๋อ อ๋อมันขาด อืม
เวลาฝนตกมาเงี้ยมันก็จะซึมลงไป มันสิหนีมันก็สิซึมลงไป
อืม อืม
มันขาดเลยค่ะนี่
เออ
มันเอาน้ำไว้ก็ได้
โอ้ นี่ค่ะเป็นพวงใหญ่มากเลย นี่ก็มันมันก็ได้ราคาเนาะ เพราะว่าลูกมันหนักเนาะ
ค่ะ มันเป็นน้ำพื้นดินเป็นดินอยู่เด้
อืม อืม
ที่ว่านะ
อืม
ดินมันอาจสิดี แต่บางสวนก็เพิ่นสิเฮ็ดได้ดีกว่านี้ค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
เพิ่นมีประสบการณ์ อันนี้ปีแรกก็เลยบ่ทันได้มีประสบการณ์ปานใด
อืม อืม
แต่ละมื้อก็ต้องมาเปิดเด้อค่ะ เปิดหา
อ้าวเหรอ หาอะไรคะ
เปิดหาลูกเน่าอย่างเงี้ย
อ้าวเหรอ อ๋อ
เก็บ
อ๋อ ก็ต้องประคบประหงมเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่ อย่างเหมือนลูกน้อยเด้
<laughs>
<chuckles>
แต่ก็มีความสุขเนาะ เราก็อยู่กับธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เนี่ย เลี้ยงเหมือนลูกเนี่ย
<laughs> โอเค วันนี้ก็มาเที่ยวชมสวนทิติยา ทิติยานี่ชื่อจริงพี่หรือเปล่าคะ
ชื่อลูกสาว
ชื่อ อ๋อ เป็นชื่อลูกสาวนะคะ
<chuckles>
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ทิติยามากๆเลยนะคะ อยากให้พี่ทิติยาฝากฝากช่องทางการติดต่อไว้หน่อยได้ไหมคะ
อ๋อ โทรมาเลยค่ะ
ค่ะ
ศูนย์หกสี่
ค่ะ
ห้าเก้าห้า หกสามเจ็ดศูนย์ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าใครอยากทานอินทผลัมกรอบๆนะคะ ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ ก็ผ่านมาทางนี้ก็อย่าลืมแวะมานะคะ ที่สวนทิติยานะคะ ไม่ไกลมากค่ะ เดี๋ยวปักหมุดมาเลยนะคะ ก็ สามารถที่จะมาชมได้นะคะ เนี่ยเวลากินนะคะ ทุกคน กินทั้งเปลือก อย่าปอกนะคะ ต้องกินทั้งเปลือก
กัดยาวค่ะ
กัด
กัดตามแนวยาว
อ๋อ กัดอ่ะ
ค่ะ
กัดตามแนวยาว หวานอ่ะ หวานมาก อร่อยค่ะ เพราะเป็นผลไม้ที่แปลกเนาะ บ้านเราก็เพิ่งได้กินเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ มีประโยชน์เยอะ
โอเคค่ะ วันนี้ก็อยู่ท่ามกลางอินทผลัมแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากมาอุดหนุนอินทผลัมที่ไร่ทิติยาก็อย่าลืมแวะมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ